โชคไม่ดีเลยเนาะ ดันมีคนมารู้ความลับอะไรแบบนี้เข้าอ่ะจอน แถมคุณจอนไม่ชอบใครไม่ชอบ ดันไปชอบแฟนอาตัวเองอีกครับ
เขายังไม่ได้เป็นอะไรกันเว้ย แม่ง รู้สึกแย่ว่ะ
มันก็จริงแหละ ใจคนเรามันบังคับกันไม่ได้หรอกครับ เหมือนกับตอนที่คุณเป็นแฟนกับมารินอ่ะ ผมก็แอบชอบมารินเหมือนคุณไง แล้วตอนนั้นผมก็เศร้าเหมือนคุณแบบนี้เลย แต่มันต่างตรงที่ มารินเขาก็ชอบผมด้วยนะสิ
อ๋อไอสัตว์
เอ้ยที่จะบอกก็คือ ทุกปัญหามันมีทางออกเลย ไม่ว่ามันจะร้ายหรือว่าจะดีนะครับ แต่แค่มันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ แต่ถ้าคุณจรเนี่ยอยากได้ทางออกที่เร็วและดีที่สุดนะ คุณจรบอกผมมาได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกโค้ชให้
มึงเงียบไว้เลยนะ แล้วมึงมีเข็มกี่เส้นนะมึงเย็บปากมึงไว้เลย
ไม่อยากให้พูดเหรอ
เออดิวะ
ถ้าอย่างนั้นคุณจรพอจะช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
มึงให้กูช่วยอะไร
นี่เลย ก้มๆเงยๆเก็บๆมาตั้งนานปวดหลังอ่ะ คุณจรช่วยเก็บให้ผมหน่อยนะ นะครับ
รู้เยอะนะมึงนะ